โอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอออนค่ะ วันนี้จะมาจะมารีวิวของที่หนูซื้อมาซูปาร์ตี้ไทเกอร์พลัสซูปาร์ตี้ค่ะ ยังไง
คืออะไรคะ
ไทเกอร์พลัสซูปาร์ตี้ หาได้ซื้ออีเลฟเว่นเซเว่นก็ได้ค่ะ
ล้างมีอะไรคะ
มีแรดด้วยค่ะ
อะไรนะติด
สิงโตด้วยค่ะ
ใช้ยังไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เก็บก่อนนะคะ
แกะได้ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เหลือแต่ ไหนนะ นี่ไงค่ะเด็กๆ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเรียกก่อนนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะดี
อืม เป็นรูปอะไรบ้างคะเนี่ย
ปลาวาฬ กับหมี ต่อไปเราจะมา ทิ้งขยะก่อนนะคะ มาดูกันเถอะค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมคะทุกคน ไปดูกันนะคะ
แล้วแล้วติดตามน้องไอออนได้ที่ไหนคะ
ที่ ขอฝากใครให้น้องไอออนด้วยนะคะ บาย เอ๊
ทำไมไม่เก็บซูปาร์ตี้คะ
โอ้ขอโทษค่ะ นี่หนูค่ะ